สวัสดีค่ะพบกับเซลล์ต้าอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาลูกค้ามาดูรถ Toyota สองจุดแปด นะคะปี สองพันยี่สิบ ค่ะลูกค้า ตัวนี้เป็นรถบรรทุกนะคะ สี่ถึงห้า ตันขึ้นไปเลยค่ะลูกค้าตัวนี้นะคะ บอกได้เลยว่าใครที่มองหารถ วิ่งล่องนะคะขนทุเรียนขนผักไม่ควรพลาดค่ะ ตัวนี้เป็นเจ้ารีโวนะคะ สองจุดแปด นะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ มี ไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างนะที่จับประตูโครเมียมนะคะ นี่เลยนะคะ จะมีคอกนะคะ นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ คอกเนี่ยอยากได้สูงเท่าไหร่นะคะ หรือลูกค้าอยากได้อ่าเป็นคอกเปลี่ยนเป็นตู้ได้เลยค่ะ แล้วหลังจะเป็นกระทะผ่านะคะ ลูกค้ายาง เอ็กซ์ ดี ของมิชลินค่ะ ลูกค้า ตัวนี้เราให้แม็ก แม็กเดิมที่มาจาก ตัวรถนะคะ แล้วก็ยางใหม่ค่ะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมค่ะ ลูกค้านี่ ไทเทเนียมนะคะ ตัวนี้นะคะเราได้เดิมมาจากเจ้าของรถเลยนะคะ ตัวนี้ป้ายทะเบียนเป็นกรุงเทพแล้วนะคะ นี่เลยช่วงล่างค่ะ แน่นๆขนาดนี้ค่ะ ใครสนใจนะคะ อยากจะได้รถนะคะ มาติดต่อเซลต้าได้เลยนะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นดีๆค่ะ ใครที่มองหารถตอนเดียวตอนนี้ปี โปรดีๆมาแนะนำนะคะ ฟรีค่าดำเนินการฟรีค่าจัดโอนค่ะ ลูกค้าพร้อมน้ำมันเต็มถังนะคะ แล้วก็มีเงินทำทุนให้ลูกค้าอีก ห้าพัน บาทค่ะ เอาไว้ไปสำรองน้ำมันนะคะ อืมภายในกันบ้างนี่ ภายในก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าประตูเซ็นทรัลล็อกนะคะกุญแจรีโมทค่ะ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าสีดำค่ะ ภายในจะเป็นสีดำทั้งหมดค่ะอ่ะตัวนี้จะมีแค่ห้าเกียร์นะคะ ลูกค้า ตัวนี้มีห้าเกียร์ ตัวนี้ศูนย์ยังอยู่นะคะ ประกันศูนย์ยังอยู่นะ ไมล์สามหมื่นเจ็ดไมล์แท้ ไมล์เดิมจากศูนย์สามารถเช็คได้ค่ะ อ่ะใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อเซลต้าได้เลยนะคะอ่ะนี่นะคะ เรื่องเอกสารหรือว่าอาชีพนะคะ สามารถ โทรคุยรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง เจ็ด เก้า หก ห้า หก ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อเซลต้าได้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะ บอกได้เลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนการันตี ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับ คลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ